สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาปลูก กระชายในขวดนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมี หัวกระชาย กระชายขาวกระชายเหลืองนะคะ มีกรรไกร คัตเตอร์ ขวดน้ำ ดินที่ผสมแล้วนะคะ ทีนี้วิธีทำเราก็เอาขวดน้ำ มาตัดปากโดยใช้คัตเตอร์กรีดก่อน แล้วค่อยเอากรรไกรตัดให้ปากมันเรียบนะคะตัดให้สูงสูงแบบนี้ แล้วก็เอาไปเจาะรูค่ะ การเจาะรูเราก็ทำได้หลายอย่างอาจจะเอาคัตเตอร์เจาะก็ได้หรือว่าเราจะเอา ตะปูดอกใหญ่ๆไป เผาไฟแล้วก็ แทงลงไปตามก้นขวดมันก็จะเกิดรูขึ้นมาสำหรับระบายน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ดินเข้าไป ใส่ดินเข้าไปดินที่เราผสมแล้ว ใส่ดิน ใส่ดินลงไปในขวด จะทำกี่ขวดกี่ต้นเราก็ใส่เข้าไป นี่ค่ะเราจะใส่ประมาณนี้ ใส่ดินเข้าไปประมาณนี้นะคะ อ่าใส่อีกก็ได้เผื่อมันยุบลงไป เสร็จแล้วเราก็จะทำการปลูกค่ะ การปลูกก็ไม่ยาก เราก็เอาหัวกระชายมา เราก็ดูตรง อันนี้มันกำลังจะงอกนะคะ กำลังจะงอก นี่เราก็วางนอนลงไปที่ขวดนะคะ วางลงไป แล้วก็ดินกลบเล็กน้อย แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ จะทำกี่ขวดกี่ขวดก็ทำแบบนี้เลย เราสามารถที่จะย้ายที่ตั้งได้เรื่อยๆ รอดูว่ามันจะกี่วันจะงอกขึ้นมา วิธีปลูกนะคะเมื่อเราใส่ดินลงไปในขวดแล้วเราก็จะเอา หัวของกระชายที่มีหนอ ลงไปปลูกค่ะวางลักษณะแนวนอนเพื่อจะให้ ยอด หน่อมันแตกขึ้นมาง่าย ใส่ลงไปแล้วเราก็ใช้ดินกลบอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็รดน้ำ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการปลูกกระชายในขวดนะคะ ทำเลยนะคะง่ายๆอยู่คอนโดก็ปลูกได้นะคะ ไม่ต้องหาที่ยากค่ะ เป็นลักษณะนี้ มีประโยชน์มากตอนนี้ยิ่งต้านโควิดนะคะ ใครยังไม่เคยกินกระชายก็กินเลยค่ะ อยู่บ้านทำกินทุกวันนะคะตื่นเช้ามากินเลย